นมัสการครับอาจารย์
นมัสการ
นมัสการ
ครับ
ครับ
ครับพระอาจารย์
นมัสการครับ
เออเจริญพรโยมเจริญพรเป็นไดอยู่ดีสำบายฝนตกแห้งเนาะ
โอ้ยฝนตกแห้งคักนี่เดี๋ยวนี้บางหนึ่งหั่นนี่
มื้อนี้ ตกคักอืมตกคักตกแน่เลย
บ้านที่เขามาหาอาจารย์เป็นจังไดคือว่าฝันคักฝันแน่แต่อาจารย์ ฝันว่าจังไดลองเว้าสู่ฟัง
ว่าเออจังว่าจังว่าฝันเนี่ยฝันเป็นตาย้านนะว่า
ฮะ
ฝันเป็นตาย้าน
ฝันเป็นตาย้าน
เอาฟันเป็นตะย่านก็ลองเล่าเบิ่งดู
ว่าคือวางสั่นเนาะย่านบ่นี่ในฝัน
ในฝันก็จนย้านจนห้องมันเนาะ
โอ
ห้อง้โอ้ยว่าซั่น
เออ
ห้องโอ้โอ้คนมือถึงสิเนี่ย
บ่
โอ้ยโอ้
เอออย่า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 สิเลยห้อง
ในในฝันน่ะ บ่ โอ้ย
อย่าอย่าติ
ก็สิว่านะครับก็สิว่าเขาว่าเป็นผีเปรตว่าซั่นเนาะ
อืม
ว่าอย่าผีเปรตว่าซั่น
จังไดคือรู้จักว่าพูดมาหาเป็นผีเปรตมาในลักษณะใด
เออเขาเว้ามาเสียงเว้ากันแซวแซวมานะ
บ่เห็นโตว่าอาจารย์ในฝัน
เห็นแล้ว
ฮะ
เห็นแล้ว
เป็นลักษณะใดบ่นี่เอ้า
มันย่างย่อยๆย่างไปทางลงครัวนี่
อ๋อ
โอ้
ไม่ยิ่งหรอกเป็นไม่ยิ่ง
เป็นไม่ยิ่ง
เออ
แสดงว่าย่านนี้หลีคนลุกเลยนี่
ใส่เสีย ใส่เสียใส่เสียลายคือเจ้าน่ะแต่ว่ามันเป็นสีมีสีแดงสีน้ำเงินสีหยังนะสีลายสีละ
เสียเพิ่นนี่
เออ
ย่างไปเลย
เป็นคนเห็นไม่ยิ่งเลยล่ะเออเป็นตัวเลย
เสียไล่ๆ
คุยคุยกันไปเล่นบ่
ย่างว่า บอกบอกคุยแล้วว่าผีเปียดมาใช่ว่าผี
เออ
อืมๆ
เปียดสิแบบอิหยังหมดแล้วซั่น
อ่า
ก็เลยว่าอย่าอย่าอย่าซั่น
อืม
เบิ่งเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ
ก็เลยห้องหูเมือนะ
อาจารย์บัดนี้ในอ่าในกรณีจังซี่นี่ให้ถามแหน่เพราะว่าผมเบิ่งหนังเกี่ยวกับผีโป่งผีเปรตมันคือในหนังบ่เอาอันที่ฝันเห็นนี่อาจารย์นิมิตเห็น
โอ้ยมันสิบ่มันมันสิบ่คือกันเด้อวะ
ฮะ
คือกันล่ะ
เป็นลักษณะใดได้สังได้สังเกตโปรตีนให้เล็บมือให้อิหยังบ่
บ่ได้บ่ได้สังเกตดอก
ใบนงใบหน้าเห็นบ่
บ่
ปากจ้ำจ้อมซ้ำหูเข็มนี่เพิ่นว่า
บ่
บ่เห็นว่ะเห็นแต่คนเห็นเออเห็นแต่คนย่างมาเห็นแต่ยายนี่เป็นเปรตนี่ย่าง
บ่เห็นปานนั้น
โตสูงสูง
มา
บ่เปลี่ยนเป็นลักษณะใดหั่นนี่ลักษณะใด
คนธรรมดานี่ล่ะ
คือคนนี่
อ๋อ
คนธรรมดาเป็นคน
เนี่ย อาจารย์ไปเหลือตอนไหนซั่นน่ะ
เออตอนว่ายายนี่ยายยายเปรตนี่สิแปลว่าเฮ็ดอิหยังบ่ล่ะจำบ่ได้มันถือมันเหลือก่อนมันจำบ่ได้
โอ้
ก็เลยว่าอย่าอย่าสิสิสิไปเฮ็ดเด้อสิอย่าไปเฮ็ดอย่าอย่าเนี่ย
โอ้ช่วงช่วงยานี่เหรอ
ห้องกากๆขึ้นเลยห้วยฝันตัวเดียวว่าหัวกันนะ
โอ้ก็คือคนนี่ล่ะติ
เออคนน่ะ
แต่ว่าก็จะได้ยินเสียงมาว่าเปรตไปแล้วเด้อติ
เออเขาเออ เขาว่าเปียดมาว่าซั่น
อืม
เปียดมาเด้อไปเด้อเด้อซั่น
บ่
เสียงเสียงเว้านะเปียดมันสิเฮ็ดหยังบ่ล่ะ
โอ้ยอุกอังอยู่ดอกบัดนี้สิสิว่าจังไดบัดนี้คันคันฝันเห็นเปลี่ยนสิเป็นเลขว่าบัดนี้อาจารย์ฝันเห็นเปรตหรือหรือบัดทีนี้เพิ่นให้เลขไว้อยู่
มันมันบ่ฝันมันบ่เกี่ยวเลขนะคิดว่า
เปรตนี่
คิดว่าคิดว่าบ่เป็นเลขเนาะ
น้ำเปรตน้ำปอนี่อาจารย์
อืมมันสิมันสิเป็นเป็นเลขบ่บ่แม่นนะเว้ย
ปอเป็นเปรตเป็นแปดเพิ่นเพิ่นเฮ็ดหยังเปรตน่ะเพิ่นกำลังสิไปเฮ็ดหยัง
จังว่าจำบ่ได้เอง
บ่
จักสิไปเฮ็ดหยังแต่ว่าย้านนะ
โอ้
ย้านเลยก็เลยฮ้องว่าอย่าอย่าว่าซั่น
อืม
เพิ่นสิมาขอส่วนบุญหาจั่งซี้
ขอส่วนบุญนี่บุญนี่สิเป็นตีเป็นเลขเป็นหยัง
กับ
หึ
กับกับบ่ทันได้ตีเป็นเลขเด้เพิ่นก็สิอยากได้บุญซะก่อนค่อยสิให้จั่งใดบ่จัก
ว่าตีจังไรฮะมาสัมภาษณ์เอาเลขคักๆนี่มันต้องมีเลขให้ FC เด้
เป็นไปได้บ่ว่าเพิ่นสิไปดำหน้าน่ะช่วงนี้มันดำหน้าดิ
อืม อืม
แต่ว่าเพิ่นความฝันนี่ฝันดีอยู่
ฝันฝันเดียวกันบ่นี่อาจารย์
บ่คนละฝัน
โอ้ฝันเป็นเลขต่างหากอยู่
ฝันไปเลขต่างหาก
เออเออจังซั่น
โอ
อยู่
ดีใจ้น้ำอยู่ซั่นว่าซั่น
ยสั่นว่าสั่นแหน่
ฝันคนละคืนนั่นน่ะ
เนาะ
อืม
ครับ
ฝันไปเปลี่ยนฝันไว้ได้ได้สองสามมื้อแล้ว
ว่า
อืม
อืมฝันเปลี่ยนมาคืนมันมาอยู่ใหม่
ครับ
สองคืนคืน
ครับ
อืม
ที่สามฝันฝันเห็นเปลี่ยน
ไม่ มาอยู่สองคืนคืนที่สามฝันเห็นเปรตแปดสามอาจารย์นี่เปรตนี่เป็นแปดเด้
บัดนี้ บัดนี้บัดนี้ฝันนี่ฝันมาเห็นป่าป่านี่หลุม คือบวกกล้วยน้อยนอนนี่
ครับ
มันเต็มอยู่ป่าน่ะปลาคอปลาดุกเต็มอยู่ก็เลยเอากระตาคือเอาของนี่ไงจับใส่จับใส่เต็มในเต็มตาเต็มของพุ่นน่ะ
ครับ
โอ้ย
อ้าวปลาดุกปลาคอใหญ่ปลาคอเออเออได้จับ
ได้พร้อมได้จับเอาพร้อม เอาใส่ของเรียบร้อย
เออปลาคอมีตัวเย็น
โอ้ยหักคอนำบ่อาจารย์
มีมีปลาอย่างแน่อาจารย์
บ่ได้หัก มีปลาคอมีปลาดุกมีปลาคอสองอย่างนั่นล่ะ
อ๋อปลาดุก
ปลาดุกกับปลาคอ
เออ
ปลาคอกับปลาดุก
ปลาดุกตีเป็นหยังก้นมีโชค
ปลาดุกกับแปดครับ
บวกลบคูณหารมึงดู
แปดบวกกับปลาคอปลาคอเจ็ด
อืม
แปดกับเจ็ดเป็นสิบห้า
ว่า
ครับ
ฝันว่าได้ปลาอยู่ไม่ฝันนั่น
บอดี้อีกในหนึ่งกับฝันเห็นป่านมาเต็มบวกน่ะคือ
ครับปลาอืม
อืม
เลขเข้าแล้วอะดิเลขเพิ่น
เนาะ
แต่ว่าคือมันเรียกเขาแล้วแต่แต่ว่าปลาเนี่ยบวกสั่งบ่แม่นบวกคือจังบวกก้นๆคือ
เอออยู่ในบวก
หยังเหลี่ยมนี่ แต่ว่าปลาเต็มหลุมอยู่นั่นนะ
ครับ
เอาว่าปลามาหลายแท้ว่าซั่นก็เลยก็เลยไปจับเอาปลาหาแนวไปใส่ปลาตัวนี้
ครับ
อืม
มีแต่ตัวใหญ่ซั่นปลาน่ะแต่ว่าได้แต่ว่าเรียกกันคือว่าเขานะ
ครับ
เพราะว่าคันมันให้มันเรียกสิมันสิเกี่ยวกับเขาบ่
บ่แม่นมันสิมา 7080 อีกบ่
มันสิเป็น
บวกที่บวกกันมันเปลี่ยนศูนย์นี่เนาะบวกเนาะ
เออบวกนี่เป็นศูนย์นี่
ครับ
วงกลม
อืม
อืม
ปลาเป็นเจ็ดเป็นแปด
ครับ
เท่านั้นตีได้สามตัว
แปดเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เจ็ดจังสิบ่
เออ ตีได้สามตัวเท่านั้นล่ะ
อืม
อาจารย์ตีอะไรบัดนี้โดยส่วนตัวอาจารย์แล้วครับ
ว่าเป็นว่าเป็นแปดเป็นเป็นศูนย์เจ็ดกับกับศูนย์แปดเท่านั้น
เดี๋ยวนี้
อืมเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เท่านั้น
เจ็ดศูนย์แปด
มัน
ไม่
ศูนย์
จะเป็นแปดศูนย์มันจะเป็นแปด
ครับ
อืม
แปดเจ็ดเท่านั้น
ได้
เขียนเขียนไหมเขียนไหม
จับเอา จับเอาว่าติ
อืมอืม
อืม
จับใส่กระตาก็เต็มแล้วใส่หยังก็เต็ม
อืม
ครับถ้าเป็นลักษณะหนึ่งนี่สิ
โอ้ยได้หลายอยู่
เฮาสิมองแบบนี้ได้บ่ผมว่า คือก่อนหน้านี้อาจารย์ให้เลขสูตรมาแล้วเดะ
อืม
เออยังปล่อยเรียกปล่อยเรียกไปวันนะ
เออให้มาแล้ว
คือเลขคนเขาแล้วสิบ่
คือ แม่นในอีกความคิดหนึ่งอะ
เลขสูตรว่าต้องไปพูดถึงเลยเลขสูตรอาจารย์เข้าแล้วจังไดก็เข้าสิบสี่งวดผ่านมาน่ะมันเข้ามาได้จังไดจัง
อ๋อ จั่งใดก็เข้า เป็นข้อพิสูจน์เรียบร้อย
แม่น
ครับ
เพราะฉะนั้นว่าต้องไปไปคิดอย่างมากเลย
ครับ
เนาะเข้าแล้ว แต่ว่าที่เข้าบนเข้าล่างบัดนี้เฮาก็มาเว้าเรื่องฝันกระเทียนไปประกอบกันจังซี่นะ
ครับ อืม ครับ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเนาะ
อาจารย์
ตีแม่นบ่ครับ
ตีเป็น
เออ
ที่ตี
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดอย่างเดียวบ่อาจารย์
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดกับเจ็ดแปดนั่นละ
อื
มันมีปลาดุกกับปลาคอนะ
อืม
ปลาบ่มีเจ็ดกับปลามีเจ็ดจังซี่เที่ยมัน
ครับ
ครับ
เป็นเจ็ดเป็นแปด
อืม
สามสามคู่เนาะครับเนาะ
อ่า
เอ๊ะ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดแล้วก็เจ็ดแปด
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดครับยังจัน
ครับเจ็ดแปด
ครับเจ็ดแปด
เจ็ดแปดเนี่ยก็คือจับป่า
อืม
ป่ามีทั้งป่าเก็ดทั้งมีมีทั้งป่าเก็ดป่าแปด
อืม ศูนย์นี่อ่าตีมาจากหยังตีมาจากหนองบ่จัน
แล้วบวกเนี่ยบวกปลา
บวกเนาะ
ครับ
อยู่หั่น
อืม
ปลามันอยู่หั่นเนี่ยบวกหลายมีแต่ปลา
อืม ตีเป็นเจ็ดก็ได้ จับนี่ก็ตีเป็นเจ็ดได้คือกันนี่อาจารย์จับเนาะจับ
อืม
ครับ
ได้หลายบ่นี่อาจารย์
เต็มกระตาเต็มคู่เต็มตาจังวะได้หลายอีก
โอ้ คู่ก็ตีเป็นปากคู่ก็เป็นศูนย์เนาะปากตาก็เป็นศูนย์เนาะ
ครับแมนแมนม่วนม่วนคือเลขศูนย์น่ะ
อ่า อืมนั่นเห็นว่าก็ตีศูนย์คือเขา
อืม
เลขงวดนี้มันสิพัวพันอยู่ศูนย์นี่มาอาจารย์ฮะ
ก็สามคู่อะไรเนี่ยวะ
อืม
เจ็ดศูนย์แปดศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดแปดท่านล่ะ
อืม บ่ว่าไอ้บัดนี้คันเฮาสิมาเว้ากันตามหลักแล้ว อาจารย์มาฝันไอ้เห็นเปรตนี่เนาะ
ครับ
ผีนี่เป็นศูนย์คือเก่าเปรตเป็นแปด
อืม
ศูนย์แปดคือเก่าเด้
ที่เป็นศูนย์อืม
ผีเป็ด
ผีเปรตเด้
ครับผีก็เป็นศูนย์
แต่ว่าแต่ว่า
เออผีน้ำศูนย์ได้บ่
อืม
เป็นโลกของจิตวิญญาณนี่ตีน้ำศูนย์หมด
แต่ว่าก็ไปไปอยู่หม้องไหนก็บ่ฝันจังบ่เห็นจังซี่จักเที่ยบ่เคยฝันจักเที่ยว่ะ
โอ้บ่บ่ค่อยฝันเกี่ยวกับไอ้ผีเปรตจักเที่ย
บ่บ่ บ่ บ่บ่มันบ่เห็นโตจังซี่นะเปรียบน่ะ
อืม
มันก็เห็นมื้อนั้นนะ
ครับ
เห็นในฝันนั่นล่ะติ
เออเห็นในฝันมื้อนั้นน่ะเปรียดมาแล้วว่าซั่น
อืม
โอ้ยยายนี่น่ะย่างโอเปียดตัวยายนี่ย่างโลโลโลสิไปเอาหยังวะแล้วว่ายายาเลยห้องน้ำร้อนน่ะ
บ่
หูเมื่อ
จักเราสิไปเอาหยังอยู่ในหั้นนี่ก็ได้
จักสิไปเอาหยังอืม
อืม
จ้อห้วยมันฝันจังซี่เนาะซั่นน่ะก็เลยหูเมื่อขึ้นมาว่าก็เลยนอนลงอีกผ้าห่มพร้อมหัวแล้วก็นอนหลับคือเก่า
อืม
จังว่าห้วยมันสิเป็นแนวใดจังว่าว่า
ก็สรุปฝันสองคืนนี่ฝันป่ากับฝันนี่มาตีตีเข้าโค้งกันนี่ก็คือเป็นเข้าโค้งเดียวกันนั่นแหละ
ครับ
คือศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนี่นะแต่ว่าบัดนี้ ไปเข้ากับส่วนเลขล็อกของอาจารย์บ่
จังว่าเดี๋ยวผมกำลังเปิดเบิ่ง
ล็อกสิบสี่งวดไม่เคยพลาดนี่มีบ่ศูนย์เจ็ดกับศูนย์แปดอืม
อยู่ไสล่ะหึนี่ดิเดี๋ยวเด้อ
อันนี้นี่ศูนย์เจ็ดนี่
ได้ล่ะ โอ้ มีเข่าตัว
ศูนย์เจ็ดเข้าเด้
แม่นแม่นมีมีมีเข่าตัวศูนย์เจ็ดเนาะ
แม่นเข้าศูนย์เจ็ด
ครับที่อยู่ในล็อกไอ้
เข้าศูนย์เจ็ด
เลขสูตรคำนวณ
แม่นแต่ว่าแปดก็มาจัดอยู่พี่เด้
มี78มี 70บ่
แปดก็มาจัดอยู่อยู่สามตัวบนอยู่เด้
มี 70บ่ตัว
ครับ
เออ
หนึ่ง
นี่เดี๋ยวเขาก็ดึงมาใส่กันก็ได้เห็นป่ะ
70 80 0เอ่อ
เจ็ด
30บ่
ศูนย์แปดนี่เด้
อืม
คือเก่า
ครับ
แต่ว่าฮือคือฮือมันสิเรียกว่าสิเข้าแล้วจังว่าคิดว่าอยู่คิดว่าอยู่นะมันสิเรียกเขาบ่ฝันว่าได้ปูได้ปลา
คันสมมุติว่าฝันว่าเป็นเลขนี่ก็ถือว่าเป็นเป็นเลขสีเขาแล้วเนาะ
อืม
เนาะอาจารย์เนาะ
มันมีสองอย่างเนาะ
ครับมีสองอย่างแม่นๆ
ครับ อืมขอบคุณอาจารย์หลายๆนะครับเด้อ
อ้าวอ้าว
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
เจริญพรโยม
ครับ
สาธุ
เจริญพรเอาลำลำเรื่อยๆทุกคนเด้อ
ครับผมครับ